ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V นะคะเราก็มาอยู่กับ skin สีสันที่แปรเปลี่ยนนะคะเป็น skin เหมือนจะเป็น skin อีก ร่างดำเออเป็น skin อีก ร่างหนึ่งของ skin preorder นะคะเป็น feel แบบเออแบบอุ้ยเป็นแบบ feel แบบ ร่างดำร่างขาวอะไรแบบเนี้ยเออเนาะคือแบบเก๋ๆสองโทนสีอะไรแบบนี้เออวันนี้ก็จะมารีวิวนางนะคะพร้อมประดับนะคะคือแบบหล่อมาก preorder ที่จริงใจนะคะ <laughs> preorder แบบเกลือกิน <laughs> นะคะเดี๋ยวเราไปดู skin กันใน map เลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะเออ ไปดูกันเลย นี่ช่างแต่งศพนะคะเออนี่ skin หล่อมากคือบอกเลยว่าคน preorder มาแอบร้องไห้นะคะเพราะโดนย้อมสีเอามาขาย <laughs> นะคะสู้ชีวิตมากก็นะคะก็ถือว่าเป็นแบบเออเป็น skin preorder ราคาถูกนะคะ <laughs> skin preorder ราคาถูก <laughs> หล่อมากอะคือชอบตั้งแต่ preorder อยู่แหละยิ่งมาเป็นโทนดำน้ำเงินน้ำเงินยิ่งเก๋เข้าไปอีกนะคะทุกคนเออแล้วมันชอบตรงที่แมวเกาะไหล่อะคือน่ารักมากเออ so cute เวอร์อะเดี๋ยวเราไปดูกันใน map ดีกว่านะคะอะไรเนี่ยทำไมคริกเก็ตสามตัวเธอพวกเธอจะมาปกป้องฉันหรือไง มาแล้วกับไอ้หนุ่มสุดหล่อของเรานะคะหล่อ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 เรเวอร์อุ๊ยเครื่องตรงนี้ ปั่นไปเลยผีน่าจะเกิด
Oh my God! What is that?
แถวอุ๊ย แรงมากอีกาโอ้โหแล้วมันมาถูกคนด้วยไง แล้วมันมาถูกคนด้วย แล้วอีกาคืออะไรจ๊ะ มันมาถูกคนด้วย ว้าย มึงเอาไปกินค่ะ นี่ แล้วฉันโดน ฉันโดนค่ะทุกคนฉันโดน คูร่าอยู่ใกล้ฉัน อีกาผีบ้า อีกา เออฉันมีสปิน่ะ อย่าบิงเลยนะพี่ อย่าบิงเลยนะ อย่าบิงเลยนะพี่ หนูขอโทษ แงนฮะ ผู้ชาย ผู้ชายสี่เล็กสี่เล็กสี่อุ้ย อีกาว้ายแรงมากแล้วแถวนั้นฉันเล่นหมดเลยเพื่อนตั้งใจถอดรหัส ว้าย เราโดนวะเนี่ย แง่ เกือบตาย เกือบตาย ยังไง เมื่อกี้เอฟเฟกต์ประดับ มองไม่ทันว้ายเราจะพับทำไมอ่ะ แล้วเพื่อนคือปั่นช้ากันเวอร์คือฉันตูกไปตั้งนานแล้วอุ้ยคิกเกรจ๋า ฉันรู้ว่าเธอทำได้ อุ้ยทำได้ก็บ้าแหละมันเดินมาวางตรงนี้ค่ะเมื่อกี้ว่าจะยกเลิกให้เพื่อนซับอ่ะแต่แบบมันมันกดเลขสี่ไม่ติด ใช่ไหมเมื่อกี้เลขสี่ยกเลิกเกิดก็ไม่รู้มองไม่ทันมันมีเวลาให้น้อยเกินนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะคะก็เลยอ่องเด็ก ว้าอย่างไงเอ่ย จะตายไหมเนี่ยตายแบบปึ้ง สวย โปรดช่วยซับฉัน โปรดช่วยซับฉันได้ไหม ว้าย อ้ายคิกเก็ต I love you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  ซับ me please ซับ me อู้อู้อู้คิกเก็ตคิกเก็ต มาช่วยฉันหน่อย มาช่วยฉันหน่อยสองเครื่อง เพื่อนยื้อได้เพื่อนยื้อได้ เพื่อนยื้อได้ได้โปรดได้โปรด ได้โปรด <laughs> ชีวิตกู คือถ้าเพื่อนตีได้คือเครื่องสุดแน่ๆ โดนแน่ปึ้ง อุ้ยสุด สวย อุ้ยโคตรโลด ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วโอ้ยโดนนั่นแหละมึงทำลายกูมึงเสิร์ฟฝูงคิกเก็ตกู อี อีอะไรเนี่ย ฝูงคิกเก็ตอ่ะสมน้ำหน้าอีกาสมน้ำหน้าสมน้ำหน้านั่นสมน้ำหน้าไล่ดีดักสมน้ำหน้าตีมันลูกสมุน สบ้า ปุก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 จนออกได้อ่ะ มาแล้วจ้าวายเกิดที่เลิศมาก แบบนี้ใครจะกล้ามาไล่คะเออนี่ก็วางลงไปเลยเอาวางกดผิดปุ่ม นี่มีเอฟเฟกต์นะคะเอฟเฟกต์เชิญลงเก๋ๆนะคะเออแล้วก็ปั่นไปเลยว้ายอย่าบอกนะว่ามันจะขึ้นมาไล่ฉันอีกแล้วอ่ะ ปึ้ง <laughs> มิจิโกะมิจิโกะมิจิใจ นางมิจิโกะมิจิใจนางมิจิโกะมิจิใจนะคะ ว้าวมิจิโกะมิจิใจ อุ้ยอีแก่นี่ อีแก่ อีแก่อีแก่ ว้าย ว้ายเราเราเกิดเลยทันที เราเกิดเลย เราเกิดเลยค่ะ เกิดเลยค่ะเพื่อนจะได้ปั่นต่อตั้งใจถอดรหัส ว้าย นางมิซิโกะมิซิใจ อุ้ยมีโล่เอฟเฟกต์โล่ด้วยหรอเพิ่งเห็นไง ไปเล่น infinite ละ แงน อือ มันเกินสมน้ำหน้ามันมิจิโกะมิจิใจ ว้ายมันเริ่มกลัวแล้วอะ ว้าย มาช่วยฉันหน่อยนอตัน I love you จุบจุบนะนะ I love you นะ I love you นะ ว้ายเขายังไม่ดูดค่ะเขายังไม่ดูดค่ะเขายังไม่ดูด อุ๊ย แรงมากเธอระช็อกว้าย แรงมากเฮ้ยกูจะตายอีกแล้วหรอทำไมจะตายเร็วจังเลยอ๋อยังไม่ใจเย็นๆน้องกล้องเหลืออีกเฟสหนึ่งนึกว่าตัวเองจะตายหาบแล้ว อ๋อไม่ก็เหลือสองเครื่องเออเพื่อนเธอรถสองหนียังไงจ๊ะ มาเร็วค่ะพี่ลิงคิกชื่อ skin อะไรไม่รู้โดนไปแล้ว ว้าย ลุกลุกล้ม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 ลุกลุก ไปแล้วค่ะ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า หายเข้าป่าหายเข้าป่า ล้มหรือยังเพื่อนล้มหรือยัง ล้มหรือยังจ๊ะ ว้าย ว้าย กูตาย นะคะทุกคนก็คลิปก็ประมาณนี้นะคะเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเออถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกสนุกแบบนี้ด้วยนะจ๊ะอู้ยน่ารักอะแมวอ่ะเออคือแบบตาแรกก็แบบตุมันเวอร์ก็ตายอยู่ดีเออ ตายแต่แบบรู้สึกสะใจนะเพราะอีกามันโดนทุบนะคะ อันนี้คือแบบสะใจสุดๆ แต่ตาสองนี่คือ feel แบบมารีวิวเอฟเฟกต์แล้วก็ตายแล้วก็ตายตายแล้วก็แพ้ไปนะคะ เออน้อยมากอ่ะ คืออีมิจิโกะมันตึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่เราได้รีวิวเอฟเฟกต์ประดับแล้วนะคะ แบบได้เห็นด้วยตาเนื้อนะคะ ตาอีกามองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอีกามันมาเร็วเกินต้องจุกต่อต้องใช้สตินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย skin preorder กบเกรด Z อ่ะ